มันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
เรื่องบริษัท
เข้าเลย
โอ้โฮ ตอนแรกไม่คิดอะไรค่ะ มีคนส่งอีเมลมาว่า เนี่ยมีคนแอบอ้างชื่อบริษัทเรานะ เหมือนเขาไปทำ research มาว่า อ้าว ที่อยู่นี้ชื่อนี้มันกลายเป็นบริษัทเรา เขาก็เลยเหมือนชี้แจงมา ก็ไม่คิดอะไรค่ะ แต่ก็ตัดสินใจว่า อา ไปแจ้งความแล้วกันเผื่อไว้
อ่า
แล้วกลายเป็นภายใน หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ หลังจากที่แพทลงโพสต์เนี้ย คนโทรมาอีเมลมาคือ ยี่สิบสามสิบ คนได้มั้งคะ แพทก็เลยตกใจว่า เฮ้ย มัน มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วผู้เสียหายเยอะมากค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนอื่นต้องมาโดนหลอกมาเป็นผู้เสียหาย เพราะ เพราะพวก สแกมเมอร์ ออนไลน์ คือมันกลายเป็นมันมาทุกช่องทางจริง ๆค่ะ
ได้ได้ได้สอบถามผู้
คือเขาเอาบริษัทเราไปหลอกลวงหรือวิธีการเขาทำยังไง
วิธีการเป็นยังไง
ได้
คือเขาส่วนใหญ่ที่คนลงรายละเอียดคือ หนึ่ง เขาใช้ชื่อเราเลย แล้วก็เขาใช้ที่อยู่เราคือข้อมูลบริษัทเราทั้งหมดค่ะ
ชื่อบริษัทเรา
รวมทั้งชื่อเราด้วยใช่ไหมแพท
แต่หนูไม่รู้ว่า อันนี้หนูไม่รู้ค่ะว่าแบบ
เป็นชื่อบริษัทแล้วก็เป็นที่อยู่เรา
ว่าเขาไปแอบอ้างในแชตถึงเราหรือเปล่า แต่เขาแค่บอกว่าบริษัทคุณแพทริเซียประมาณนี้ ซึ่งแค่นี้มันก็ทำให้คนแบบไว้ใจแล้วก็สบายใจแล้วอะ แล้วก็พอไปดูข้อมูลในเฟซบุ๊กอะค่ะ ทุก ๆ อย่างมันดูเป็นเพจที่น่าเชื่อถือมาก เพราะมันมีการที่แบบยิง ad ด้วย แล้วก็คนแบบสนใจจริง ๆอะไปคอมเมนต์ไปอะไร มันก็เลยกลายเป็นบานปลายมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วผู้เสียหายไปถึงหลักร้อยหรือยัง
แพทได้คุยกับคนที่ติดต่อเข้ามาบ้างไหมผู้เสียหายว่าเป็น
คุณแม่เป็นคนคุยโดยตรงค่ะ คือแพทก็จะแค่ทราบ ทราบว่าแบบ เฮ้ย มันกี่คนแล้ว แล้วก็คน actually เสียเงินไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วน
ใช่
ได้เช็คมูลค่าไหมคะ
ใหญ่แต่ละเคสเขาโดนเสียเท่าไหร่
ได้เช็คมูลค่าไหมว่าทั้งหมดความเสียหายมันที่เขา
ว่าเยอะเท่าไหร่
คือคนละประมาณ
เสียกัน
หกพัน หกเจ็ดพัน ค่ะ ที่โอน
อ่า
ๆ กันไป แล้วถ้ามันมี ยี่สิบสามสิบ คน คือมันแบบ เราก็อยากจะชี้แจงว่า เออ มันไม่ได้มาจากเรานะคะ เราก็ไม่อยากให้ใครไปเข้าใจผิดว่าเรามาทำการหาแบบว่านักพากย์เสียง
อืม
หรือ
เออ
เออ หนูก็งงว่าทำไมมันถึงไปถึงขนาดนี้ได้ แล้วคนเชื่อ
มัน มันมีเรื่องทางกฎหมายมาถึงแพทบ้างไหม
ณ ตอนนี้ยังค่ะ เท่าที่คุยกับตำรวจ ก็คือเรา เอาจริง ๆ เคสอย่างงี้เยอะมาก สแกมเมอร์
ค่ะ
ทั้งออนไลน์ ทั้งทางโทรศัพท์ มันมีทุกช่องทางจริง ๆ เพราะฉะนั้นเราก็แค่ชี้แจง แล้วก็ให้ทุก ๆ คนทราบว่าแพลตฟอร์มนี้ไม่ใช่แพลตฟอร์มเรา แค่นี้ค่ะ
แปลแปลว่าก่อนที่แพทชี้แจงไปคนเข้าใจผิดว่าเป็นแพทจริงๆ
คือมันก็มีคนคิดว่า อ้าวเหรอ เราแบบเกือบไปแล้วคือหลาย
อืม
ๆ คนเหมือนเกือบจะเชื่อ ก็คือรู้สึกว่าโชคดีแล้วค่ะที่โพสต์ดักไว้ก่อนที่มันจะแบบหนักกว่าเนี้ย
จะมีโอกาสเอ่อเอาเรื่องเขามากแค่ไหนหรือว่าจริงๆแค่ชี้แจงก่อน
เอาจริง ๆ นะแพทก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงได้อะ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อ แล้วล่าสุดที่แพทไปเช็กก็มันมีทั้งหมด สอง เพจนะคะ แล้วเขาก็เหมือนเอาชื่อบริษัทแพทออกแล้ว แต่เขาก็แค่เปลี่ยน เปลี่ยนรูป เปลี่ยนข้อมูล แล้วก็เหมือนไปใช้บริษัทอื่น ๆ ต่อไปอะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุก ๆ คนระวังมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือทางมือถือ ก็ฝากเช็กให้ดี ๆ ก่อนโอนเงินให้ใคร หรือว่าถ้า ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องโอนเลยค่ะ
อย่างตอนที่เราไปแจ้งตำรวจเขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาแค่บอกว่าเคสแบบนี้มันเยอะมาก มัน มันยากจริง ๆ ที่เราจะตามกวาดล้างทั้งหมด
จะจับได้
คือเราแค่ต้องเป็นกระบอกเสียง นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะ เรามีแพลตฟอร์มที่สามารถชี้แจงให้ ให้ทุก ๆ คนทราบ แล้วก็ระวังเพจดังนี้ค่ะใช่
ก็คือไม่สามารถอาจจะไม่ได้จับตัวเขาได้แล้วก็ได้เงินคืน
ถ้าได้คือไม่ได้เป็นเคส priority ค่ะ คือมันก็มีเคสที่จริงๆแล้วก็ใหญ่กว่านี้ที่แบบอาจอาจจะผู้เสียหายเยอะกว่านี้ เรายังเป็นยังแบบเพจเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็คงไม่ได้เป็นแบบ
จ้ะ โอ
priority
โอเคพูดถึงเรื่องลูกบ้างเหมือนโพสต์ว่าเมื่อไหร่จะหน้าเหมือนหม่ามี้คือน้อยใจหรือยังเออน้อยใจ
แอบน้อยใจใช่ไหม
น้อยใจ
หรือยังไงคะ
ก็ไม่หรอก คือเราก็เห็นว่าเฮ้ยตั้งแต่คลอดคือเหมือนคุณพ่อมาก
พอตลอด
แล้วคือยิ่งโตก็อะมีแววเริ่มหน้าหวานขึ้นนิดนึง
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เลยลงโซเชียลหน่อยให้ทุกคนเห็นอัปเดตว่าเออลูกก็หน้าหน้าหวานขึ้นแล้วน
เออ
คือเราอยากได้แบบเสียง
ะ
<laughs>
support ใช่ไหมว่าเริ่มเหมือนแม่แล้ว
นิดนึงนิดนึงก็
เหมือนเรากำลังเข้าข้างตัวเอง
เต็มเต็มเลยค่ะเข้าข้างตัวเอง
ส่วนส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเริ่มมาทางเราแล้วอย่าง
เหมือนเราแล้ว
เรา
เงี้ย
เอาจริงๆไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยคือ
คือตีมาเลย
แล้วคือตอนนี้แก้มน้องใหญ่มากจนลักยิ้มหายไปแล้วใช่
เออ เออ ซึ่งรักยิ้มอาจจะเป็นเหมือนเรา
เล็กเยอะ
แค่นั้นแหละค่ะ
แต่ไม่แต่ว่าเริ่ม
เฮ้ย
แต่ตอน
หายแล้ว
แต่มีคนบอกว่าตาเหมือตากับปากค่ะ
นี้หาย
เออ
มีในคอมเมนต์จริงๆค่ะ
เออ <laughs> จริงๆน้อยใจไหมแบบรู้สึกอุ๊ยฉันอุ้มท้อง
ใช่
โตมาเก้าเดือน
มาตั้งเก้าเดือนส่วนไหนนะ
เอาจริงๆนะไม่น้อยใจหรอก เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามีแต่คนบอกว่าลูกสาวเหมือนพ่อดีแปลว่าโชคดีเราก็เลยเอองั้นก็โชคดีแล้วแหละ
เออ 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 <laughs>
ใช่ คุณพ่อ happy มาก happy บอกว่าแบบก็นี่แหละ happy แบบ plan นู่น plan นี่อนาคตลูกเยอะแยะเลย
เขา plan ไปถึงไหนแล้วตอนนี้
ก็ plan ถึงลูกคนที่สองคนที่สามเขาก็ขยันทำงาน
<laughs>
ไม่ละคนคนแรกนี่ plan ไปถึงเรียนตอนปีไหนละ
ก็คิดถึงแบบก็ต้องวางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โรงเรียนแล้วมะ
ใช่ คือคิดถึงการ
โรงเรียนอะไรยัง
โรงเรียนละ
ศึกษา คิดถึงว่าเขาโตมาเขาจะอยู่ยังไงมี
เออ
การใช้จ่ายคือ plan เรื่องเงินทุกอย่างค่อนข้าง
วางแผนเงินถึงลูกจนเรียนปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมั้ง
ก็เรียกว่าโดยรวมคือเขาขยันทำงานมากขึ้น หนูเองก็เหมือนต่างคนต่างแบบมีไฟมีกำลังที่จะทำงานหาเงินเพื่อลูกมากขึ้นค่ะ
เออ
แพทแพทเล่า
พัฒนาการน้องตอนนี้เป็นไงบ้างนะแพท
ค่ะ
พัฒนาการของน้องตอนนี้เป็นไงบ้างแล้ว
คือจริงๆ หนูรู้สึกว่า มันมองได้หลายแบบค่ะ คือถ้าเรามองตามหมอหรือตามหนังสือ มันก็อาจจะมีเร็วบ้างช้าบ้าง แต่หนูรู้สึกว่าไม่อยากเครียดแล้วก็ไม่อยากกดดันกับการเลี้ยงลูกมากค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างเขาก็พัฒนาการช้าเรายังไม่ได้ซีเรียสค่ะ เขาคว่ำยังตอนนี้จะสี่เดือนแล้วยังไม่ค่อยคว่ำเลยค่ะเพราะว่าหนักพุงคือติดพุงใช่
กินเยอะ
แต่ว่าอยากยืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางเรื่องที่เขาเร็วกว่าเด็กวัยเขาแล้วบางเรื่องที่เขาก็อาจจะช้า
แพทแพทได้เล่ามุมแบบว่ามุมคุณพ่อเขาหลงลูกสาวหลงลูกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอาจริงๆหนูว่าหลงพอกันเลยอะแต่ว่าด้วยความที่ลูกคนแรกหนูว่าไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือเขาหลงมากอยู่แล้วมันแบบเป็นสิ่งที่เขารอคอยเขาได้เป็นคุณพ่อสักทีค่ะ
เออ ค่ะ เออ เออเขาจะมีอาการยังไงเขาจะมีความแบบปฏิกิริยายังไงเวลาเขาเล่นกับลูกอะไร
โอ้โฮถ่ายคลิปเป็นประจำถ่ายเก็บทุก
เออ
moment บอกว่าแบบเนี่ยจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อถ่ายคลิปลูกโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อย่างเงี้ยเหรอซึ่งซึ่งมันมีเรื่องที่เราเซอร์ไพรส์ไหมเฮ้ย
ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้
พี่โน้ตเป็นอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์ไหมเหรอคือ เราก็ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบคุณพ่อได้ขนาดเนี้ยเขามีจริงๆเขาเป็นคนละมุนอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าเราเห็นถึงความตั้งใจแล้วแบบเขามองอนาคตจริงๆอะแล้วเราก็ happy เป็น Family Man กว่าที่เราคิดมาก
เออ <laughs> ซึ่งหลังจากนี้จบละครแล้วก็ไม่แน่เตรียมเลยเนาะ
เตรียมเลยไหมคะ
ก็ยังอยากวางแพลนงานก่อนค่ะ แล้วเราค่อยตัดสินใจเรื่องน้องคนต่อไป
จ้าโอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะแพ้
ะ
เย้เย้เย้ เดี๋ยวไปหน่อย